แสงสียามค่ำคืนของกรุงเทพมหานครสาดส่องผ่านกระจกบานใหญ่ของเพนท์เฮาส์หรูบนชั้นสูงสุดของอาคารระฟ้าใจกลางสาทรอคินยืนนิ่งมองภาพนั้นด้วยแววตาเรียบเฉย เขาสวมชุดสูทสั่งตัดพิเศษจากอิตาลี ราคาเรือนแสน นาฬิกาปาเต็กฟิลิป เรือนทองคำขาวบนข้อมือ สะท้อนแสงไฟระยิบระยับ ในวัย สามสิบห้า ปี เขาคือประธานบริษัท อคินคอร์ป อาณาจักรเทคโนโลยีที่เขาสร้างขึ้นมากับมือ และกำลังพังงาดขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ ความสำเร็จคือทุกสิ่งสำหรับเขา ภาพลักษณ์คือสิ่งที่ต้องรักษาไว้เหนือกว่าชีวิตจิตใจ เสียงเคาะประตูเบาดังขึ้น ขัดจังหวะความคิดวิทย์เลขานุการส่วนตัวก้าวเข้ามาพร้อมแฟ้มเอกสารในมือ ท่าทางนอบน้อม แต่แววตาเต็มไปด้วยความเฉียบคม ท่านประธานครับ เอกสารการประชุมพรุ่งนี้เช้าครับ อคินรับแฟ้มมาโดยไม่ละสายตาจากวิวเบื้องล่าง เรื่องที่ดินริมแม่น้ำเจ้าพระยา โครงการ The Celestial Riverfront ไปถึงไหนแล้ว น้ำเสียงของเขาเย็นชาและไร้ความรู้สึกเช่นเคย ยังคงมีปัญหาเรื่องการเวนคืนที่ดินของชุมชนเล็กเต้งท้ายซอยเจริญกรุงไกซสามครับ ท่าน พวกเขายังไม่ยอมย้ายออก วิทย์รายงานตามความเป็นจริง อคินหันขวับ แววตาคมกริบชายแววไม่พอใจ ผมให้เวลาคุณจัดการเรื่องนี้มานานแค่ไหนแล้ววิทย์ น้ำเสียงของเขาเย็นชา และไร้ความรู้สึกเช่นเคย ยังคงมีปัญหาเรื่องเรื่องการเวนคืนที่ดินของชุมชนเล็กๆท้ายซอยเจริญกรุงใกล้สามครับ ท่าน พวกเขายังไม่ยอมย้ายออก วิทย์รายงานตามความเป็นจริง อคินหันขวับ แววตาคมกริบชาย แววไม่พอใจ เงินไม่ใช่ปัญหา ทำไมเรื่องแค่นี้ถึงยังไม่จบ ชาวบ้านกลุ่มนั้นดูเหมือนจะไม่ได้ต้องการแค่เงินครับ ท่าน พวกเขามีข้อเรียกร้องเรื่องที่อยู่อาศัยใหม่ที่เหมาะสม และมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเมซา เป็นเหมือนแกนนำเมซาอคินทวนชื่อด้วยน้ำเสียงแฝงความรำคาญ ส่งคนของเราไปคุยอีกครั้ง ยื่นข้อเสนอที่ดีที่สุด ถ้ายังไม่ยอม ผมจะลงไปดูด้วยตัวเอง เขากลับไปมองวิวเมืองอีกครั้งในใจ ครุ่นคิดถึงแต่ผลประโยชน์มหาศาลที่โครงการนี้จะนำมาให้ชีวิตของผู้คนเล็กๆ กลุ่มนั้นไม่มีค่าพอให้เขาเสียเวลาด้วยซ้ำ วันรุ่งขึ้น อคินตัดสินใจเดินทางไปยังซอยเจริญกรุงจีสามด้วยตนเองรถสปอร์ตสีดำด้านคันหรูของเขา เคลื่อนตัวอย่างช้าเข้าไปซอยแคบที่สองข้างทาง เต็มไปด้วยตึกแถวเก่าและและร้านค้าเล็กๆ สภาพแวดล้อมที่แตกต่างจากโลกของเขา ราวฟ้ากับดินทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดเมื่อถึงท้ายซอย ที่ตั้งของชุมชนเล็กๆริมน้ำอคินก้าวลงจากรถด้วยท่าทางสง่างาม แต่แฝงความเย่อหยิ่งชุดสูทราคาแพงของเขาดูแปลกแยกจากสภาพแวดล้อมโดยรอบอย่างสิ้นเชิง ชาวบ้านหลายคน มองมาที่เขาด้วยสายตาไม่เป็นมิตรปนหวาดระแวง แล้วหญิงสาวคนหนึ่งก็ก้าวออกมา เธอคือเมษารูปร่างสมส่วน แต่ไม่ได้สวยเด่นตามแบบนิยมผิวคล้ำเล็กน้อย จากการทำงาน แต่งกายด้วยเสื้อเชิ้ตสีซีดกับกางเกงยีนเก่า ผมยาวรวบไว้ด้านหลังอย่างง่ายไข่ดวงตาของเธอกลมโตและใสซื่อ แต่ฉายแววมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ สวัสดีค่ะท่านประธาน อคินทวนชื่อด้วยน้ำเสียงแฝงความรำคาญ ส่งคนของเราไปคุยอีกครั้ง ยื่นข้อเสนอที่ดีที่สุด ถ้ายังไม่ยอมผมจะลงไปดูด้วยตัวเอง เขากลับไปมองวิวเมืองอีกครั้งในใจครุ่นคิดถึง แต่ผลประโยชน์มหาศาลที่โครงการนี้จะนำมาให้ชีวิตของผู้คนเล็กๆ กลุ่มนั้นไม่มีค่าพอให้เขาเสียเวลาด้วยซ้ำ วันรุ่งขึ้นอคินตัดสินใจเดินทางไปยังซอยเจริญกรุงคิสซาวด้วยตนเองรถสปอร์ตสีดำ ด้านคันหรูของเขา เคลื่อนตัวอย่างช้า เข้าไปซอยแคบที่สองข้างทางเต็มไปด้วยตึกแถวเก่ากันเก่า และร้านค้าเล็กๆ สภาพแวดล้อมที่แตกต่างจากโลกของเขา ราวฟ้ากับดินทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดเมื่อถึงท้ายซอย เมษายกมือไหวด้วยท่าทางนอบน้อม แต่ไม่ประจบประแจง อคินมองเธอตั้งแต่หัวจดเท้าด้วยสายตา ประเมินและดูแคลน คุณสินะ เมษาแกนนำของที่นี่ น้ำเสียงของเขาเย็นชาและกดดัน ผมมาที่นี่เพื่อยื่นข้อเสนอสุดท้ายให้พวกคุณ ข้อเสนอที่ดีที่สุดที่พวกคุณจะหาจากไหนไม่ได้อีกแล้ว พวกเราขอบคุณในความหวังดีของท่านค่ะ เมษาตอบด้วยน้ำเสียงเรียบแต่สิ่งที่พวกเราต้องการไม่ใช่แค่เงิน พวกเราต้องการความมั่นคงในชีวิต ต้องการที่อยู่อาศัยใหม่ ที่พวกเราสามารถเริ่มต้นชีวิตได้อย่างมีศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรี อคินแค่นเสียงหัวเราะคุณคิดว่าคนอย่างพวกคุณมีสิทธิ์พูดถึงถึงคำว่าศักดิ์ศรีกับผมงั้นเหรอ ผมให้โอกาสพวกคุณแล้ว ถ้าไม่รับก็เตรียมตัวรับผลที่จะตามมาได้เลย แววตาของเมษาแข็งกร้าวขึ้นเล็กน้อย พวกเราไม่ได้ต้องการต่อต้านท่าน แต่พวกเราก็มีสิทธิที่จะปกป้องบ้านของเราเหมือนกันค่ะ การเจรจาในวันนั้นจบลงด้วยความตึงเครียด อคินจากไปด้วยความไม่พอใจอย่างที่สุด เขาสั่งให้ทีมกฎหมายของบริษัทดำเนินการทุกวิถีทางเพื่อจัดการกับปัญหาที่ดินผืนนั้นให้เร็วที่สุด โดยไม่สนใจว่าวิธีการนั้นจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของใครบ้าง หลายวันต่อมา ขณะที่อคินกำลังนั่งอยู่ในห้องทำงานบนยอดตึกระฟ้า มองดูสายฝนที่โปรยปรายลงมากระทบกระจก วิทย์ก็เดินเข้ามารายงานด้วยสีหน้าไม่สู้ดีนัก ท่านประธานครับ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่ชุมชนท้ายซอยเจริญกรุงกีซามครับ อะไรอีก ผมให้โอกาสพวกคุณแล้ว ถ้าไม่รับก็เตรียมตัวรับผลที่จะตามมาได้เลย แววตาของเมซาวแข็งกร้าวขึ้นเล็กน้อย พวกเราไม่ได้ต้องการต่อต้านท่าน แต่พวกเราก็มีสิทธิที่จะปกป้องบ้านของเราเหมือนกันค่ะ การเจรจาในวันนั้นจบลงด้วยความตึงเครียด อคินจากไปด้วยความไม่พอใจอย่างที่สุด เขาสั่งให้ทีมกฎหมายของบริษัทดำเนินการทุกวิถีทาง เพื่อจัดการกับปัญหาที่ดินผืนนั้นให้เร็วที่สุด โดยไม่สนใจว่าวิธีการนั้นจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของใครบ้าง หลายวันต่อมา อคินถามอย่างไม่ใส่ใจ เกิดเหตุเพลิงไหมครับ ท่าน ตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด แต่ไฟลุกลามเร็วมาก มีบ้านเรือนเสียหายไปหลายหลัง และมีคนติดอยู่ข้างในครับ อคินนิ่งไปครู่หนึ่ง ความรู้สึกบางอย่างที่เขาไม่เข้าใจแล่นผ่านเข้ามาในใจ แต่เขาก็สลัดมันทิ้งไปอย่างรวดเร็ว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผม แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปจัดการสิ แต่ท่านประธานครับ วิทย์ลังเลมีรายงานว่าคุณเมซา เธอก็อยู่ในกลุ่มคนที่เข้าไปช่วยคนอื่น แล้วก็ยังออกมาไม่ได้ครับ คำพูดของวิทย์ทำให้อคินชะงักไปอีกครั้ง ภาพของหญิงสาวดวงตาใสซื่อแต่แฝงความมุ่งมั่นคนนั้นปรากฏขึ้นในความคิดของเขาอย่างไม่ตั้งใจ ไร้สาระ เขาพึมพำกับตัวเอง แต่ในใจกลับรู้สึกกระสับกระส่ายอย่างประหลาด ฝนยังคงตกหนักต่อเนื่อง อคินมองออกไปนอกหน้าต่าง ความวุ่นวายในเมืองหลวงดูเหมือนจะหยุดนิ่ง เมื่อเทียบกับความสับสนในของเขา เขานึกถึงคำพูดของเมซาที่ยืนยันในสิทธิและศักดิ์ศรีของตนเองอย่างไม่เกรงกลัว คนอย่างนั้นน่ะหรอจะยอมตายง่ายๆ เขาคิด แต่แล้วภาพของเปลวไฟที่ลุกโหมก็ซ้อนทับขึ้นมา วิทย์อคินตัดสินใจอย่างรวดเร็ว เตรียมรถ ท่านประธานจะไปไหนครับ ไปที่ชุมชนนั่น น้ำเสียงของเขาเด็ดขาดจนวิทย์ไม่กล้าซักถามต่อ รถหรูของอคินฝ่าสายฝนและสภาพการจราจรที่ติดขัด มุ่งหน้าไปยังท้ายซอยเจริญกรุงเก้าสิบสามอีกครั้ง ภาพที่เขาเห็นเมื่อไปถึงคือความกลาลวุ่นวาย ชาวบ้านกำลังตื่นตระหนก เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและอาสาสมัครกู้ภัยกำลังทำงานกันอย่างหนัก เพื่อควบคุมเพลิงและช่วยเหลือผู้ประสบภัย กลิ่นควันไฟและเสียงไซเรนดังระงมไปทั่วบริเวณ อคินก้าวลงจากรถโดยไม่สนใจสายฝนที่สาดซัดจนชุดสูทราคาแพงของเขาเปียกปอน เขากวาดตามองหาหญิงสาวคนนั้น ท่ามกลางกลุ่มคนที่ยืนมุงดูเหตุการณ์ เมธาอยู่ไหน ไปที่ชุมชนนั่น น้ำเสียงของเขาเด็ดขาด จนวิทย์ไม่กล้าซักถามต่อรถหรูของอคินฝ่าสายฝน และสภาพการจราจรที่ติดขัด มุ่งหน้าไปยังท้ายซอยเจริญกรุงกีเซซาวอีกครั้ง ภาพที่เขาเห็นเมื่อไปถึงคือความโกลาหลวุ่นวาย ชาวบ้านกำลังตื่นตระหนก เจ้าหน้าที่ดับเพลิง และอาสาสมัครกู้ภัยกำลังทำงานกันอย่างหนัก เพื่อควบคุมเพลิง และช่วยเหลือผู้ประสบภัย เขาถามชาวบ้านคนหนึ่งที่ยืนหน้าซีดอยู่ใกล้ที่ หนูเมซาวนะหรอคะ หญิงชราคนนั้นตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ มันเข้าไปช่วยยายแก่ที่ติดอยู่ในบ้านหลังนั่นนะคะ แล้วก็ยังไม่ออกมาเลย เธอชี้ไปยังบ้านไม้หลังหนึ่งที่กำลังถูกเปลวไฟลุกท่วมอย่างหนัก หัวใจของอคินกระตุกวูบ เขามองไปยังบ้านหลังนั้น ด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งความโกรธ ความสับสน และความเป็นห่วง อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขาไม่เข้าใจว่าทำไมตัวเองถึงต้องมาสนใจความเป็นตายของผู้หญิงคนนี้ด้วยซ้ำ แต่ขากลับก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่รู้ตัว ท่านประธานครับ อันตรายเกินไปแล้วครับ วิทย์ลองห้ามเมื่อเห็นอคินทำท่าจะเดินเข้าไปใกล้กองเพลิง แต่อคินไม่ฟังเสียง เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างโดนใจให้เขาต้องทำอะไรสักอย่าง เขามองเห็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังพยายามฉีดน้ำสกัดเพลิง แต่ดูเหมือนจะไม่ทันการ มีใครเข้าไปช่วยเธอบ้างหรือยัง อคินตะโกนถามเสียงดัง เรากำลังพยายามอยู่ครับ แต่ไฟมันแรงมาก เจ้าหน้าที่คนหนึ่งตอบกลับมา วินาทีนั้น อคินตัดสินใจทำในสิ่งที่ตัวเขาเองก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อน เขาถอดเสื้อสูทตัวนอกออก โยนมันทิ้งไปอย่างไม่ดี แล้ววิ่งฝ่ากลุ่มคนตรงไปยังบ้านหลังนั้นท่ามกลางเสียงร้องห้ามของทุกคน ท่านประธาน อย่าครับ วิทย์พยายามจะตามไปดึงตัวเขาไว้ แต่ไม่ทัน อคินไม่เคยรู้สึกกลัวตายเท่านี้มาก่อนในชีวิต ความร้อนจากเปลวไฟไฟแผดเผาผิวหน้าของเขา ควันไฟทำให้แสบตาและหายใจไม่ออก แต่ภาพของเมธาที่อาจจะกำลังต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดอยู่ข้างในนั้น ผลักดันให้เขาก้าวต่อไป เขารู้ดีว่านี่เป็นการกระทำที่โง่เขลาและไร้เหตุผลที่สุดเท่าที่เคยทำมา แต่เขาก็หยุดตัวเองไม่ได้ เขากระแทกประตูบ้านที่เริ่มไหม้เกรียมเข้าไป เมซ่า วิทย์พยายามจะตามไปดึงตัวเขาไว้ แต่ไม่ทัน อคินไม่เคยรู้สึกกลัวตายเท่านี้มาก่อนในชีวิต ความร้อนจากเปลวไฟแผดเผาผิวหน้าของเขา ควันไฟทำให้แสบตาและหายใจไม่ออก แต่ภาพของเมซาที่อาจจะกำลังต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดอยู่ข้างในนั้น ผลักดันให้เขาก้าวต่อไป คุณได้ยินผมไหม เมซา เขาตะโกนเรียกชื่อเธอซ้ำๆท่ามกลางเสียงแตกของไม้และเสียงถล่มของหลังคา แล้วเขาก็เห็นเธอ เมซากำลังพยุงร่างของหญิงชราคนหนึ่งออกมาจากส่วนในของบ้าน สภาพของเธอสะบักสะบอม แต่หน้าเปื้อนเขม่าควัน แต่ดวงตาของเธอยังคงฉายแววมุ่งมั่น เมื่อเธอเห็นอคิน เธอก็เบิกตากว้างด้วยความประหลาดใจ ท่านประธาน ท่านเข้ามาทำไมคะ อันตราย อย่าพูดมาก รีบออกไปเร็ว อคินเข้าไปช่วยพยุงหญิงชราอีกแรง ทั้งสามคนพยายามฝ่าเปลวไฟและกลุ่มควันออกมาจากตัวบ้านได้ได้อย่างหวุดหวิดในวินาทีสุดท้าย ก่อนที่โครงสร้างทั้งหมดจะถล่มลงมา เมื่อออกมาถึงที่ปลอดภัยแล้ว ทั้งอคินและเมซาวก็นั่งหมดแรงอยู่บนพื้นดินที่เฉอะแฉะไปด้วยน้ำฝน และน้ำจากการดับเพลิงเมทาไอโคลก เพราะสำลักควันไฟ ส่วนอคินก็มีรอยแผลไหม้เล็กน้อยที่แขนและหน้า แต่สิ่งที่เขารู้สึกในตอนนั้นไม่ใช่ความเจ็บปวดทางร่างกาย แต่เป็นความรู้สึกบางอย่างที่ซับซ้อนเกินกว่าจะอธิบายได้ เมื่อเขามองไปยังหญิงสาวที่นั่งอยู่ข้างๆ เธอเสียเสียงชีวิตเพื่อช่วยคนอื่นโดยไม่ลังเล ทั้งที่ที่ตัวเองก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเมธาหันมามองอคินดวงตาของเธอ มีทั้งความขอบคุณและความสงสัย ขอบคุณท่านประธานมากนะคะที่เข้ามาช่วย แต่อคินเข้าไปช่วยพยุงหญิงชราอีกแรง ทั้งสามคนพยายามฝ่าเปลวไฟและกลุ่มควันออกมาจากตัวบ้านได้อย่างหวุดหวิด ในวินาทีสุดท้าย ก่อนที่โครงสร้างทั้งหมดจะถล่มลงมา เมื่อออกมาถึงที่ปลอดภัยแล้วทำไมท่านถึง อคินสบตาเธอนิ่ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาตอบตามความจริง บางที ผมอาจจะแค่ไม่อยากเห็นใครตายไปต่อหน้าต่อตา โดยที่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยคำพูดของเขาทำให้เมสนิ่งไป เธอไม่เคยคาดคิดว่าจะได้ยินคำพูดนี้จากมหาเศรษฐีผู้เย็นชา และดูถูกคนจนอย่างเขามาก่อน หรือบางที ภายใต้เปลือกนอกที่แข็งก้าวนั้น เขาก็อาจจะมีหัวใจเหมือนคนอื่น เหตุการณ์เพลิงไหม้ในวันนั้นได้สร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับชุมชน แต่แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ได้จุดประกายบางอย่าง ขึ้นในใจของอคิน เขาเริ่มมองเห็นโลกในมุมที่แตกต่างออกไป เขาได้เห็นความกล้าหาญและความเสียสละของเมซา และได้สัมผัสกับความเปราะบางของชีวิตมนุษย์อย่างใกล้ชิดเป็นครั้งแรก หลังเหตุการณ์สงบลงอคิน สั่งให้ทีมงานของบริษัทเข้ามาช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเต็มที่ ทั้งเรื่องที่พักชั่วคราว อาหารและยารักษาโรค เขายังเลิกแผนการที่จะใช้กำลังหรือกฎหมายในการขับไล่ชาวบ้านออกจากพื้นที่ แต่เปลี่ยนเป็นการเจรจาเพื่อหาทางออกที่ทุกฝ่ายยอมรับได้ซึ่งสร้างความประหลาดใจให้กับวิทย์และทีมงานเป็นอย่างมาก อคินเริ่มใช้เวลาในการลงมาดูแลเรื่องนี้ด้วยตัวเองมากขึ้น เขาได้พูดคุยกับเมซาและชาวบ้านคนอื่นๆเพื่อทำความเข้าใจปัญหาและความต้องการของพวกเขาอย่างแท้จริง ยิ่งเขาได้รู้จักเมซามากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งค้นพบว่า ภายใต้รูปลักษณ์ภายนอกที่ธรรมดาและความยากจนนั้นเธอเป็นผู้หญิงที่มีสติปัญญาความคิดความอ่านที่เฉียบแหลม และมีจิตใจที่งดงามอย่างแท้จริง เธอไม่เคยเรียกร้องอะไรเพื่อตัวเอง แต่กลับต่อสู้เพื่อสิทธิของชุมชนด้วยความมุ่งมั่นและจริงใจ เมซาเองก็เริ่มมองเห็นอคินในมุมที่แตกต่างออกไปเช่นกัน เธอเห็นความพยายามของเขาในการที่จะทำความเข้าใจและช่วยเหลือชาวบ้าน แม้ว่าบางครั้งท่าทางของเขาจะยังคงดูแข็งกระด้างและเย็นชาอยู่บ้าง แต่เธอก็สัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เกิดขึ้นในตัวเขาวันหนึ่ง ขณะที่อคินและเมซากำลังเดินสำรวจพื้นที่ที่จะใช้สร้างที่อยู่อาศัยใหม่ให้กับชาวบ้านอคินก็เอ่ยขึ้น ผมไม่เคยคิดเลยว่า การทำอะไรเพื่อคนอื่น มันจะให้ความรู้สึกแบบนี้ เมซายิ้มบางๆความสุขที่แท้จริงบางครั้งก็ไม่ได้มาจากการได้รับ แต่มาจากการให้ค่ะ ท่านประธาน อคินมองรอยยิ้มของเธอแล้วรู้สึกอบอุ่นในหัวใจอย่างประหลาด คุณเรียกผมว่าอคินเฉยๆก็ได้นะ ไม่ต้องมีคำว่าท่านประธานหรอก เมธาหน้าแดงเล็กน้อย ค่ะ คุณอคิน ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่อยพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น จากความไม่เข้าใจและความขัดแย้งในตอนแรก กลายเป็นความเคารพและความเข้าใจซึ่งกันและกัน อคินเริ่มเรียนรู้ที่จะมองข้ามเปลือกนอก และให้ความสำคัญกับคุณค่าภายในของคนมากขึ้น ส่วนเมซาก็เริ่มเปิดใจ และมองเห็นด้านดีของอคินที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความเย็นชาแน่นอนว่า การเปลี่ยนแปลงของอคินไม่ได้ราบรื่นเสมอไป เขาต้องเผชิญกับการต่อต้านจากผู้ถือหุ้นบางคน ที่มองว่าการช่วยเหลือชาวบ้านเป็นการสิ้นเปลือง และไม่ก่อให้เกิดกำไร แต่เขาก็ยืนหยัดในสิ่งที่เขาเชื่อมั่น โดยมีวิทย์คอยให้การสนับสนุนอยู่เงียบ ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมท่านประธานถึงต้องมาเสียเวลากับเรื่องพวกนี้ด้วย ผู้ถือหุ้นคนหนึ่งกล่าวอย่างไม่พอใจในการประชุม เพราะบางทีคุณอคิน ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่อยพัฒนาไปทางที่ดีขึ้น จากความไม่เข้าใจและความขัดแย้งในตอนแรก กลายเป็นความเคารพและความเข้าใจซึ่งกันและกัน อคินเริ่มเรียนรู้ที่จะมองข้ามเปลือกนอก และให้ความสำคัญกับคุณค่าภายในของคนมากขึ้น ผลกำไรที่แท้จริงมันอาจจะไม่ได้อยู่ในรูปของตัวเงินเสมอไป อคินตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและมั่นคงกว่าเดิม การสร้างธุรกิจที่ยั่งยืนมันควบคู่ไปกับการดูแลสังคมและผู้คนรอบข้างด้วย คำพูดของเขาทำให้ทุกคนในห้องประชุมเงียบไป พวกเขามองเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวประธานหนุ่มคนนี้อย่างชัดเจน เขาไม่ใช่แค่ ซี อี โอ ที่เก่งกาจเรื่องตัวเลขและผลกำไรอีกต่อไป แต่เขากำลังจะกลายเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์และและความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างแท้จริง โครงการ The Celestial Riverfront ถูกปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนโดยรอบมากขึ้น มีการจัดสรรพื้นที่ส่วนหนึ่งเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยใหม่ที่ทันสมัยและมีคุณภาพ ชีวิตที่ดีให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ โดยมีเมซาเป็นตัวแทนในการประสานงานและดูแลเรื่องต่างๆ วันเปิดตัวโครงการที่อยู่อาศัยใหม่ของชาวบ้าน อคินและเมซายืนมองดูรอยยิ้มและความสุขของผู้คนด้วยกัน ผมไม่เคยคิดเลยว่าความสุขมันจะหาได้ง่ายขนาดนี้ อคินพูดขึ้นเบาๆ เมซามองหน้าเขาดวงตาของเธอเป็นประกาย เพราะคุณเริ่มมองเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆน้อยรอบตัวแล้วยังไงล่ะคะ อคินหันมาสบตาเมซาขอบคุณนะ ผลกำไรที่แท้จริงมันอาจจะไม่ได้อยู่ในรูปของตัวเงินเสมอไป อคินตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและมั่นคงกว่าเดิม การสร้างธุรกิจที่ยั่งยืน มันต้องควบคู่ไปกับการดูแลสังคมและผู้คนรอบข้างด้วย คำพูดของเขาทำให้ทุกคนในห้องประชุมเงียบไป พวกเขามองเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวประธานหนุ่มคนนี้อย่างชัดเจน ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่คุณสอนผม ฉันก็ขอบคุณคุณเหมือนกันค่ะ ที่ให้โอกาสพวกเราและให้โอกาสตัวคุณเอง ในที่สุด อคินก็ค้นพบว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขในบัญชีหรือความหรูหราของวัตถุสิ่งของ แต่อยู่ที่ความรู้สึกดีที่เบ่งบานในหัวใจ ความเข้าใจในคุณค่าของความเป็นมนุษย์ และการได้ทำอะไรเพื่อผู้อื่น และบางที